สวัสดีครับ ผมชื่อนายภาคินล้อธรรมจักรนะครับ ชื่อเล่นชื่อภูมินะครับ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการเงิน การวางแผน เกี่ยวกับสามเหลี่ยมการเงินครับ แล้วก็รับเป็นนักลงทุนอิสระด้วยครับ ก็ลงทุนในหุ้นกองทุนคริปโต Forex DW ได้หมดครับคำถามที่จะชอบโดนถามบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าพรุ่งนี้ตัวอะไรขึ้นเอ่ย แล้วก็ข้อดีของการที่เรามาเรียนสาขาการเงินนะครับ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไป คือเราอาจจะนั่งทำงานอยู่ก็ได้ครับ แต่ว่า เราอะไม่ได้นั่งทำงานขาเดียวนะครับ เรายังให้เงินของเราเนี่ยทำงานได้ด้วยนะครับ สาเหตุที่เลือกเรียนที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดสาขาการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับ สอนการเงินโดยเฉพาะเลยเนาะก็ก่อนที่ผมจะเข้ามาเรียนที่เนี่ยจริงๆแล้วผมติดมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ อีกแห่งหนึ่งเลย แล้วก็แต่ว่ามหาลัยนั้นเนี่ย ผมลงเป็นคณะบัญชีไป เพราะว่าไม่มีสาขาการเงินมาเลยครับ จริงๆอยากให้น้องๆเปิดใจนะครับ ในการเลือกที่จะเข้ามาเรียน ในมทรพระนครนะครับ อ๋อก็จริงๆอาจารย์ที่นี่ใจดีทุกคนครับ ผมพิสูจน์แล้วครับ ใจดีทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายวรวิทย์ลิมสัมพันธ์เจริญนะครับชื่อเล่นชื่อไมค์นะครับเรียกพี่ไมค์ก็ได้ครับผมปัจจุบันพี่เรียนอยู่สาขาการเงินครับเศรษฐศาสตร์ดิจิทัลคณะบริหารธุรกิจมทรพระนครครับผมเหตุผลที่พี่เลือกสาขาการเงินนะครับต้องเท้าความก่อนครับน้องๆเชื่อไหมครับน้องๆพี่มองถึงสาขาการเงินเนี่ยพี่มองถึงมทรพระนครเป็นที่แรกเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยน้องจะรู้จักในนามของมทรพระนครคือพาณิชยการพระนครใช่ไหมครับ เดิมทีเนี่ยเขาเด่นมาด้านนี้อยู่แล้วครับในส่วนไม่ว่าจะเป็นบัญชีหรืออะไรก็แล้วแต่จริงอยู่แล้วครับที่น้องๆรู้กันว่าการเรียนไม่ได้อยู่แค่ภายในห้องเรียนครับสาขาการเงินของเรานะครับ มีทั้งการเรียนในห้องเรียนและการเรียนในนอกห้องเรียนเช่นกันครับประกอบการทำกิจกรรมต่างๆนะครับพี่จะบอกเลยนะครับว่าการเรียนกับอาจารย์ในสาขาวิชาการเงินนะครับเปรียบเสมือนการเรียนกับครอบครัวครับเหมือนเราอยู่กับพ่อกับแม่เลยครับแน่นอนครับว่าสาขาการเงินของเรานั้น พัฒนาบุคลิกภาพและพัฒนาทางด้านวิชาการและควบคู่ไปกับกิจกรรมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่อยากจะขอเชิญชวนน้องๆทุกคนเลยนะครับให้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับถ้าน้องเข้ามาแล้วน้องจะได้รู้จักคำว่าการเงินเสียไม่ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออรุณรัตน์สมบูรณ์บริบุตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่พลอยค่ะ ปัจจุบันนะคะรับราชการอยู่ในองค์กรอิสระ เป็นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สังกัดสำนักตรวจสอบทรัพย์สินภาคการเมืองในตำแหน่งพนักงานบริหารงานทั่วไปปฏิบัติงานค่ะ อยากจะบอกน้องๆว่าใครที่ไม่เคยเรียนสาขาวิชาการเงิน อยากให้เปิดใจ ปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ พี่มั่นใจว่าด้วยบุคลากร อาจารย์คณาจารย์ทุกท่าน เทคโนโลยีที่ปัจจุบันที่เรามีพร้อมเนี่ยค่ะ สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้และให้ประสบการณ์กับน้องๆได้เป็นอย่างดี พี่คิดว่ามหาวิทยาลัยเตรียมพร้อมและมีความพร้อม ให้กับนักศึกษาทุกท่านที่จะเข้ามาเรียนในสาขา ในการให้ข้อมูลความรู้ต่างๆ ก็อยากเชิญชวนน้องๆค่ะ เข้ามาเรียนกัน
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวนิรดาสำโรงแสง ชื่อเล่นชื่อพี่จ๋าค่ะ ปัจจุบันนะคะ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คณะบริหารธุรกิจ สาขาการเงินเศรษฐศาสตร์ดิจิทัลค่ะ เศรษฐศาสตร์นะคะ เป็นวิชาที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในสถานการณ์โลกในยุคปัจจุบันค่ะ ที่มีการแข่งขันสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจของแต่ละประเทศทั่วโลกนะคะ ต่างเชื่อมโยงถึงกันค่ะ ในความประทับใจที่ได้มาเรียนที่นี่ เพราะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็น Digital University ค่ะ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อการสอนเป็นหลักค่ะ และขอเชิญชวนน้องๆนะคะ คนไหนที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองต้องการเรียนสาขาอะไรถนัดด้านไหน วันนี้พี่มีคำตอบให้น้องๆค่ะ อัตราการทำงานของบัณฑิตนะคะ สูงโดยเฉลี่ย 80%และผู้ที่มีความรู้เชิงลึกในด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ ยิ่งเป็นที่ต้องการขององค์กรต่างๆ อย่างมากค่ะ แถมยังได้เรียนรู้กับอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประจำอาจารย์พิเศษที่มาให้ความรู้กับพวกเราอีกด้วยนะคะ ส่วนน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ไม่เก่งคำนวณสามารถเรียนได้ไหมพี่ตอบเลยนะคะ ว่าเรียนได้แน่นอนค่ะ เพราะไม่ว่าใครนะคะ ก็ต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานเสมอ ไม่มีใครเก่งโดยที่ไม่เริ่มต้นจากพื้นฐานค่ะคำขวัญของสาขาการเงินนะคะ มีความรู้คู่คุณธรรม เท่าทันเทคโนโลยีและสถานการณ์โลกค่ะ และมาเป็นครอบครัวการเงินเศรษฐศาสตร์ดิจิทัลด้วยกันนะคะ